ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่อง คุณคือของขวัญสำหรับโลกใบนี้ ขณะนี้มีพลังงานจากสวรรค์จำนวนมาก หลั่งไหลมายังโลก ซึ่งหมายความว่าผู้คนหลายคนกำลังจะประสบกับสภาวะจิตสำนึกที่เพิ่มสูงขึ้น พลังงานการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นและโดยทั่วไปแล้ว ความสามารถในการเพิ่มการสั่นสะเทือนส่วนบุคคลของคุณเอง เป็นเวลาหลายปีแล้วที่คุณได้รับการฝึกให้เป็นช่างทำงานเบา หรือคนทำงานส่องแสงอย่างที่คุณเป็น คุณได้เตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลานี้ ถึงเวลาฉายแสงของคุณสู่โลกใบใหม่ และให้คนอื่นได้เห็นเช่นกัน การเดินทางสู่สวรรค์เริ่มขึ้นแล้ว คุณเป็นช่างไฟหรือคนทำงานส่องแสง คุณคือนักรบแห่งแสง คุณกำลังส่องทางออกจากความมืดไปสู่ความสว่าง คุณเป็นผู้นำของมนุษยชาติ และถึงเวลาแล้วที่จะต้องเป็นผู้นำ รวบรวมความกล้าหาญ ความเข้มแข็ง ศรัทธา ความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะการเดินทางครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น คุณอาจยังมองไม่เห็น แต่ถูกล้อมรอบด้วยกองทัพนักรบแห่งแสงที่ใจดี พวกเขามาเพื่อช่วยเหลือคุณในการแสวงหาการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อคุณและพวกเขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าให้คุณประสบความสำเร็จในความพยายามที่คุณได้กำหนดไว้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเปล่งประกาย คุณดึงดูดคนอื่นๆที่ต้องการเปล่งประกายเช่นกัน ยิ่งคุณฉายแสงที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณสู่โลกมากเท่าไหร่ คนอื่นๆก็จะยิ่งทำสิ่งเดียวกันมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น เราจะสร้างเกลียวขึ้นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ฉายแสงของพวกเขาเช่นกัน ตอนนี้เป็นเวลาที่จะต้องดำเนินการและปรับตัวเองให้เข้ากับตัวตนที่แท้จริงของคุณ หรือ Higher Self ของคุณ การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ หมายถึงการอยู่เหนือความหนาแน่นของมิติที่สาม เพื่อเปลี่ยนไปสู่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และสถานะของจิตสำนึกที่สูงขึ้น เป็นสิ่งที่ท้าทายที่ต้องทำในตอนแรก ดังนั้น สิ่งสำคัญคือต้องให้เกียรติตัวเองเมื่อคุณผ่านขั้นตอนนี้ คุณไม่สามารถล้มเหลวได้ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อสิ่งนี้ด้วยตัวคุณเอง ความล้มเหลวจะเป็นเพียงทางเลือกเดียวที่คุณยังคงทำได้ จงเข้มแข็งในความตั้งใจของคุณ และรู้ว่าแต่ละก้าวที่คุณเดินนำ คุณเข้าใกล้ชีวิตในฝันของคุณมากขึ้น ทุกขณะเข้าใกล้อิสรภาพจากความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานที่รบกวนมนุษยชาติตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบนโลกใบนี้ แสงของคุณส่องสว่างมาก จนดึงดูดผู้แสวงหาคนอื่นๆ ที่โหยหาอิสรภาพแบบเดียวกับคุณ และพวกเขาจะเดินตามคุณไปสู่แสงสว่าง คุณไม่ได้อยู่คนเดียวแม้ว่าบางครั้งอาจรู้สึกเช่นนั้น หากคุณทราบเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างจิตวิญญาณและจิตวิญญาณของคุณแล้ว คุณก็เข้าใกล้เป้าหมายของคุณบนโลกใบนี้ไปอีกก้าวหนึ่ง เมื่อคุณเริ่มนำทางสู่เส้นทางสู่สวรรค์ คุณจะเรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับของประทานจากสวรรค์ของคุณ ของขวัญแต่ละชิ้นคือชิ้นส่วนของปริศนาที่เผยให้เห็นจนเห็นจุดประสงค์ของคุณบนโลกใบนี้ บางอย่างอาจชัดเจนสำหรับคุณ คนอื่นอาจใช้เวลาทั้งชีวิตในการทำความเข้าใจและพัฒนาอย่างสมบูรณ์ เมื่อคุณตื่นขึ้น คุณจะรับรู้ถึงของขวัญเหล่านี้ ซึ่งอาจถูกซ่อนไว้จากจิตสำนึกของคุณเป็นเวลาหลายปี คุณอาจพบพวกเขาในทันทีหรืออาจต้องใช้เวลากว่าที่พวกเขาจะปรากฏตัว นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นั่น คุณยังไม่ได้ค้นพบพวกเขาเลย แม้ว่าพวกเขาจะอยู่เฉยๆในสนามพลังงานของคุณ แต่พวกเขาก็รอให้คุณตื่นขึ้นและสัมผัสพลังของพวกเขา ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่ไหนบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ และความเร็วที่คุณต้องการไป ผู้คนหลายคนใช้ชีวิตราวกับว่าทุกประสบการณ์คือบทเรียน หรือโอกาสในการเติบโต อาจจะใช่ แต่ของขวัญที่ดีที่สุดคือการตื่นขึ้นของคุณเอง เมื่อคุณตื่นขึ้น เมื่อคุณอยู่ในกระแสแห่งความรักและความคิดสร้างสรรค์ เมื่อคุณไม่มีภาระผูกพันจากความเชื่อและความปรารถนา คุณจะเห็นว่าชีวิตนี้บางครั้งก็ยากเย็นแสนเข็ญ เป็นของขวัญ คุณจะเห็นว่าแต่ละช่วงเวลาใหม่เปิดโอกาสให้คุณเลือกความสุข ความเห็นอกเห็นใจ และความเมตตา จากนั้นประสบการณ์ทั้งหมดจะกลายเป็นโอกาสในการเติบโต คุณเป็นมากกว่าผลรวมของประสบการณ์ของคุณ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ได้สร้างว่าคุณเป็นใคร คุณเป็นใครเป็นเรื่องลึกลับ มันเป็นการมีอยู่ที่ทำให้ร่างกายและจิตใจของคุณเคลื่อนไหว การรับรู้ที่รู้ทุกสิ่งโดยไม่มีข้อยกเว้น การรับรู้นี้ไม่ได้เปลี่ยนจากประสบการณ์หนึ่งไปสู่อีกประสบการณ์หนึ่ง มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนื่องจากการขาดทุนหรือกำไร แต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย มันเป็นอยู่อย่างนั้น คุณคือของขวัญสำหรับครอบครัว เพื่อน ครูและชุมชน คุณคือของขวัญสำหรับโลกใบนี้ การปรากฏตัวและมุมมองที่ไม่เหมือนใครของคุณ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถเติมเต็มได้ คุณเป็นคุณ คุณคือสิ่งที่โลกต้องการในขณะนี้ ขอบคุณที่เป็นที่นี่และตอนนี้ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day